ไม่น้อยนะใครหรอกนะ ภูมิปัญญาสินค้าไทย I love Otop I love Otop ช่วยกันช็อปช่วยชิม ช่วยใช้
คุณผู้ชมค่ะโอทอปติดดาววันนี้ค่ะยังคงเป็นเทปพิเศษนะคะเมย์พาคุณผู้ชมค่ะมาอยู่ที่เมืองทองธานีในงาน OTOP City ค่ะแล้ววันนี้ค่ะเราจะชมสินค้านะคะจากห้าจังหวัดชายแดนภาคใต้ในจังหวัดของจังหวัดนราธิวาสค่ะวันนี้นะคะได้รับเกียรติอย่างสูงค่ะจากอาจารย์สมมาตรดารามั่นค่ะสวัสดีค่ะอาจารย์คะ
ครับครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
อาจารย์คะพอเมย์เห็นสินค้าของอาจารย์แล้วต้องบอกเลยค่ะว่า
ครับ อ่า
แปลกใจมากไม่เคยเห็น
ครับใช่
สินค้าของอาจารย์ชื่อว่าอะไรคะ
อ๋อเป็นผลิตภัณฑ์ใบไม้สีทองนะฮะไปจริงๆแล้วคำว่าใบไม้สีทองนี่เป็นเป็นชื่อที่เราตั้งมา
ค่ะ ค่ะ
ทีหลังนะฮะ
ทีหลังแต่ว่าอาจารย์ต้องเล่าประวัติแล้วล่ะค่ะ
ความความจัน ความจริงแล้วใบไม้สีทองนั่นก็คือต้นย่านดาโอนะฮะซึ่งเป็นภาษาถิ่นภาษามลายู
อ๋อ
ที่ใช้เรียกต้นไม้ต่างๆในภาคใต้นะฮะ
ค่ะ ค่ะ
ต้องเท้าความว่าในภาคใต้นี่เป็นเป็นเขตที่ออกภูมิประเทศอุดมสมบูรณ์นะฮะความเป็นธรรมชาตินี่
ค่ะ
ไม่แพ้ที่ไหนในโลกเลยนะครับ
ค่ะ
ก็มีสิ่งที่แปลกแล้วก็มีธรรมชาติที่งดงามนะฮะ
ค่ะ
หนึ่งในนั้นก็มีต้นย่านดาโอนะฮะซึ่งเป็นซุกซ่อนอยู่ใน บริเวณที่อุดมสมบูรณ์นะฮะ
ค่ะ
ก็จะมีประวัติความเป็นมามีการเล่าเรื่องต่างๆเกี่ยวกับใบไม้สีทองว่าคนที่ได้เป็นเจ้าของก็จะมีความโชคดีนะครับ
อืม
จากจากความคิดอันนั้นละผมก็เลยมีความรู้สึกว่าถ้าเกิดเราสามารถเอาสิ่งที่สวยงามนะฮะออกมาให้ทุกคนได้เห็นนะฮะก็น่าจะเป็นช่องทางนะฮะในการที่จะ ผลิตกรอบรูปใบไม้สีทองหรือผลิตภัณฑ์ใบไม้สีทองออกมานะฮะก็มีความคิดว่าอยากจะเพิ่มมูลค่านะให้ทุกคนได้
ค่ะ
ได้รู้จักภาคใต้ในในในถิ่นที่อุดมสมบูรณ์นะฮะ
ค่ะ ค่ะ
ก็เลยคิดออกแบบในเรื่องของใบไม้สีทองขึ้นมานะฮะ
ค่ะ
ซึ่งในตอนแรกก็ยังไม่ได้ความยอมรับเท่าที่ควรนะฮะ
อ๋อไม่ได้รับความนิยมเท่าที่ควร
แต่ เท่าที่ควรเนื่องจากว่าทุกคนยังไม่รู้จักนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
แต่ให้หลังมาสิบปีนะฮะสิบปีเราได้เข้ามาอยู่ในกลุ่มของ
โอท็อป
สินค้าโอท็อปนะฮะแล้วก็ได้ทำตลาดกับกระทรวงพาณิชย์มาโดยตลอดนะครับ
ค่ะ ค่ะ
จนในที่สุดนะฮะก็เป็นที่ยอมรับของนักวิชาการนะฮะเหมือนกับว่าผมได้มีความคิดในเรื่องของการ
ค่ะ
เพิ่มมูลค่านะฮะ
ค่ะ
เอาภูมิปัญญาหรือความเชื่อของ ชาวบ้าน
คนในท้องถิ่น
คนในท้องถิ่น
ค่ะ
นะฮะสร้างจุดจุดขายขึ้นมานะฮะ
ค่ะ
ผมคิดตัวนี้มาสิบปีที่แล้วนะฮะแต่ณวันนี้ก็ดีใจนะฮะที่ทุกคนเห็นคุณค่าของภูมิปัญญาไทยแล้วณวันนี้นะครับ
อืม อาจารย์คะอาจารย์บอกว่าอยู่ในอุทยานแห่งชาติบูโดถูกไหมคะอย่างนี้แล้วเราจะเข้าไปเก็บมาทำเป็นโอท็อปสินค้าโอท็อปได้เลยคะ
ใช่ครับใช่ครับ อ๋อ อ๋อครับ เขตวนอุทยานเทือกเขาบูโด
ค่ะ
อำเภอบาเจาะนี่ มีเนื้อที่ประมาณ เจ็ดพัน ไร่นะฮะ
ค่ะ
แต่แล้ว ชาวบ้านก็จะใช้ประโยชน์นะฮะคือใช้ประโยชน์จากป่าของเขานะฮะคือเหมือนกับบ้านเกิดของเขานะฮะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แต่การเข้าไปเก็บใบไม้สีทองเราไม่ได้ไปทำลายธรรมชาตินะฮะ
ค่ะ
เรากลับไปไปการเป็นการไปช่วยดูแลนะฮะเพราะว่าเราเก็บใบที่เขาร่วงแล้วนะฮะเราไม่ได้ไปตัดต้นขายนะครับ
อืม อืม อาจารย์คะ
อ่า
ใบแบบนี้คือใบที่เขาร่วงแล้ว
ใช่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 
แต่ว่า ดูของอาจารย์อาจารย์ก็มีของอาจารย์
อ่าครับครับอันนี้อันนี้ใบใหญ่หน่อยนะครับอันนี้เป็นใบใหญ่หน่อยนะครับ
ค่ะ อาจารย์บอกว่าใบที่ร่วงแล้ว แต่ทำไมสภาพดูแบบสวยงามร้อยเปอร์เซ็นต์แบบนี้ล่ะคะ
อ่า อ่า เอาอันนี้มันเป็นเรื่องของธรรมชาติแล้วครับไม่มีใครตอบได้นะว่า
ไอ้อันนี้คือธรรมชาติแบบแบบนี้เลยนะคะ
ธรรมชาติเลยนะครับเป็นเรื่องที่ว่าเราไม่ได้มาทำอะไรมากมายนะเพียงแต่ว่าเราจะต้องไปเก็บให้ถูกต้องตามฤดูกาลของมันนะฮะ
ค่ะ
ก็เปรียบเสมือนว่าง่ายๆก็คือเหมือนเราเก็บผลไม้สุกนะครับนะ
อ๋อ
อันนี้เป็นที่ฉงนสนเท่ของหลายๆคนว่าเออทำไมเราถึงเก็บใบไม้สีทองได้นานนะแต่ว่า สิ่งที่ มันก็เป็นภูมิปัญญาแล้วครับที่ชาวบ้านสามารถ
ค่ะ
เก็บใบไม้แห้งซึ่งรักษาสภาพได้จนถึงวันนี้นะฮะ
ใช่ค่ะ แล้ว
ซึ่งในโลกของวิทยาศาสตร์ก็ก็แปลกอยู่เหมือนกันว่าวิทยาศาสตร์ทำไม่ได้แล้วครับ
กำลังจะถามอาจารย์เหมือนกันว่าปกติใบไม้อ่ะสมมติว่าเอาหนูเป็นคนใต้ใบยางพารา
ครับ นะฮะ นะฮะ ครับผมใช่ใช่ใช่
พอพอร่วงลงมาแล้วมันจะแบบเหลือเป็นซี่มันจะกรอบ
อาจจะกรอบจะกรอบอาจจะกรอบนะฮะ
แต่ทำไมเขาไม่กรอบล่ะคะอันนี้
อ่าก็ตอบได้คำเดียวว่าเป็นธรรมชาติของเขานะฮะธรรมชาติของเขา
ธรรมชาติอาจารย์บอกว่า คือเขาจะไม่กรอบ
ในในอ่าในในเชิงลึกๆเรายังไม่ได้มีงานวิจัยอะไรที่บอกว่าอันในตัวของมันนั้นอาจจะมีสารอะไรสักอย่างนะฮะ
ค่ะ ค่ะ คือเขาจะคงสภาพแบบนี้เลยเหรอคะอาจารย์คือสวยงามแบบนี้เลย
อาจจะเป็น คงสภาพแบบนี้เลยนะครับใช่ สวยงามแบบนี้เลยนะฮะแถม
ค่ะ
ยังมีความเชื่อว่าคนที่ได้รับใบไม้สีทองจะโชคดีแล้วสิ่งที่แปลกประหลาดกว่านั้นก็คือใบไม้สีทองนี้จะเปลี่ยนสีนะครับ
ค่ะ
จะเปลี่ยนสีได้ถึงสามสีนะฮะตามตามตามอายุของมันนะฮะตามช่วงเวลานะฮะช่วงเวลา
สามสี ค่ะ มีสีอะไรบ้างคะ
ก็จะมีสีนาคนะครับสีเงินแล้วก็ไม่ได้เอามาโชว์นี่สีนาคสีเงินแล้วก็สีทองนะฮะ
อาจารย์คะเหมือนด้านหน้าอันนั้นคือสีใช่ไหมคะ
ใช่ครับเหมือนเหมือนอันนี้ครับอันนี้ครับให้ชัดเจนแล้วครับ
สามสี
สามสี
คือที่ที่สีที่เมย์เห็นเนี่ยอาจารย์บอกว่าคือธรรมชาติล้วนๆสีไหนที่จะเริ่มต้นคะ
และจะ เป็นสีธรรมชาติครับเป็นสีธรรมชาติ เริ่มต้นจากสีนาคนะครับสีนาคแล้วก็จะเป็นสีทองแล้วก็ช่วงท้ายปีก็จะเป็นสีเงินเนื่องจากสภาพภูมิอากาศของภาคใต้นั้นมันจะมีความ
อ๋อ
ชื้นสูงนะครับ
ค่ะและอย่างนั้นอาจารย์บอกว่ามีสามสีแบบนี้สีที่ได้รับความนิยมคือคนชอบสีไหนคะ
เบสิกของมันก็คือสีทองนะฮะ
สีทอง
แต่เนื่องจากว่ามันมีสีสันทำให้ดูตื่นเต้นสวยงามนะฮะ
ค่ะ
บางคนก็อยากได้ถึงสามสีเพราะว่าความหมายในเรื่องของสามสีนั้นเป็นเงินเป็นทองเป็นนาคซึ่งซึ่งจะมีความหมายในเรื่องความมีคุณค่าของมันนะครับ
ค่ะอาจารย์คะ สินค้าของอาจารย์ทำทุกอย่างเนี่ยแพคเกจจิ้งสวยงามขนาดนี้
ครับ ครับครับ
อาจารย์ขาย
เอา
ในประเทศเราหรือว่าส่งออกเพื่อนบ้านเราด้วยคะ
เอาจุดประสงค์ของผมนั่นก็คืออยากทำตลาดในต่างประเทศนะฮะแต่ก่อนที่เราจะไปต่างประเทศ
ค่ะ ค่ะ
เราก็ต้องให้คนในประเทศได้รู้จักซะก่อนนะฮะได้รู้จัก
อืม
สินค้าตัวนี้ซะก่อนและทุกคนก็จะยอมรับนะฮะแต่ในในใน
ค่ะ
ช่วงเวลาสิบปีที่ผมทำตลาดตัวนี้อยู่เราก็มีโอกาสได้ไปต่างประเทศบ้างกับชมแบบ
ประเทศอะไรบ้างคะเล่าให้ฟังหน่อยสิคะ
เอ่อก็ไป เอ่ออะไรนะฮะไปดูไบนะฮะ
ดูไบ
แล้วก็ไปโอมานนะฮะไปกลุ่มประเทศอาหรับ
อ่าค่ะ ค่ะ ค่ะ
สองสามประเทศนะครับ
ค่ะ
และในอาเซียนนี่เราไปเกือบทุกประเทศแล้วนะฮะ
ค่ะ
ก็สรุปว่า เป็นสินค้าที่ที่แปลกนะฮะและทุกคนก็อยากเป็นเจ้าของนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วเขาฝากบอกว่า สินค้าของไทยเรานั้นนะฮะไม่เฉพาะแต่ใบไม้สีทอง
ค่ะ
เป็นที่ต้องการนะของชาวในอาเซียนนะครับในอาเซียนนะครับ
ค่ะ ค่ะ
เพราะว่าคนไทยเรานั้นมีไม่จุดเด่นอยู่ในเรื่องของความละเอียดอ่อนนะฮะ
ค่ะ
การออกแบบนะฮะความสวยงามอยู่ที่เราแถมยังราคาไม่แพงนะฮะสินค้าไทยเรานะครับ
ค่ะ
อันนั้นเป็นจุดเด่นของสินค้าไทยเราเลยครับ
แต่ที่สำคัญจุดเด่นของอาจารย์คือนำสินค้าจากธรรมชาติใบไม้ที่มาเพิ่มมูลค่าได้
ครับ มาเพิ่มมูลค่านะฮะมาเพิ่มมูลค่าให้มันนะฮะ
คุณผู้ชมคะพอเมนูนะคะ
โดยใช้เรื่องราวนะฮะโดยใช้เรื่องราวและความเชื่อ
ใช่ค่ะใช้เรื่องราวที่มีอยู่ความเชื่อของชาวบ้านในท้องถิ่น
ที่มีความเชื่อของชาวบ้าน
เมื่อกี้ฟังอาจารย์ไปนะคะเมย์ก็นั่งดูนะคะทั้งด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังอ่านไปด้วยนะคะคุยไปด้วยจะเห็นเลยค่ะว่าอาจารย์เหมือนวางแผนการตลาดไว้ต่างประเทศแน่นอน
ครับ
ภาษาไทยภาษาอังกฤษนะคะการรับรองคุณภาพการันตีจากต่างๆเนี่ยหน่วยงานต่างๆรวมถึงช่องทางที่เคยออกมาแล้วนะคะสื่อต่างๆเนี่ยการันตีได้เลยว่าสินค้าของอาจารย์เนี่ยมีคุณภาพแน่นอน
อืม ใช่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 
อาจารย์คะสิบปีที่ผ่านมา
อืม
กว่าจะมาเป็นวันนี้อาจารย์ต้องใช้ความพยายามมากแค่ไหนคะ
ครับ ก็ ต้องผ่านร้อนผ่านหนาวมาเยอะนะครับแล้ว
ใช่เพราะหลายคนบอกว่าแม้เราไม่ได้มาประสบความสำเร็จเหมือนแบบอาจารย์วันนี้
<laughs> เยอะว่า อ่าใช่ใช่ครับครับ สิ่งหนึ่งที่เราจะต้องถือไว้ก็คือความการอดทนนะฮะที่จะหาลูกค้าให้ได้นะครับ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็วันหนึ่งนะฮะลูกค้าของเราก็จะเป็นลูกค้าของเรานั่นเองนะฮะ ไม่ว่าจะใครก็แต่แล้วแต่นะฮะ การทำตลาดนั้นมันไม่ใช่เรื่องง่ายนะฮะไม่เรื่องง่ายแต่ถ้าเรามอบสิ่งที่ดีที่สุดแล้วให้เขาเห็นคุณค่าจากสินค้าที่เราทำแล้วทุกอย่างก็จะไปได้ดีนะครับ
ค่ะอาจารย์คะต้องบอกเลยนะคะว่าพันไม้ที่ขึ้นชื่อเนี่ยหายากของโลกเลยก็ได้
ครับ ครับ ครับถือว่าเป็นมหัศจรรย์หนึ่งเดียวในโลกเป็นสโลแกนที่ผมใช้นะฮะ
นะคะ ใช้ได้เลยนะคะหนึ่งเดียวในโลก
ใช้ได้เลยครับผมตั้งสโลแกนก่อนที่จะ สร้างใบไม้นี้ขึ้นมานะก่อนที่จะสร้างผลิตภัณฑ์นี้มาผมนึกถึงสโลแกนว่า
ค่ะ
มหัศจรรย์หนึ่งเดียวในโลกเพราะนึกถึงการบินไทยนะฮะตอนนั้นก็บอกว่าใครๆก็บินได้อะไรนี่เราก็ใช้สโลแกนที่ว่า
อืม ค่ะ ค่ะ ค่ะ
หนึ่งเดียวในโลกมหัศจรรย์หนึ่งเดียวในโลกนะฮะของไทยเรา
ค่ะ ค่ะ อาจารย์คะถ้าคุณผู้ชมทางบ้านที่ชมรายการโอทอปติดดาวอยู่อยากจะติดต่ออาจารย์จะซื้อของอาจารย์ติดต่อได้ที่ไหนอาจารย์บอกเลยค่ะกล้องนี้เลยค่ะ
เอาได้ได้ครับ ติดต่อมือถือผมโดยตรงเลยก็ได้ครับ
ค่ะบอกเลยค่ะ
ศูนย์แปดเก้านะสองเก้าแปดสามสี่ศูนย์สองนะครับ
ค่ะ
จากนราธิวาสแล้วก็เรายังมีโชว์รูมอยู่ในกรุงเทพนะฮะสำหรับบริการ
ที่ไหนคะอาจารย์บอกเลยค่ะ
คนทั่วประเทศนะฮะเราอยู่ที่สุขาภิบาลสามนะครับ รามคำแหงหนึ่งร้อยห้าสิบสองนะฮะหาง่ายนะครับอยู่ที่ถนนติดถนนใหญ่เลยนะครับเป็นโชว์รูมนะฮะเป็นโชว์รูมสินค้านะฮะ
ค่ะอาจารย์มี อ๋อ และมีพวก Facebook มีพวกอะไรไหมคะ
ก็มีนะฮะมีนะฮะสินลูกค้าติดต่อก็ใช้อีเมลว่าใบไม้สีทองนะฮะ ใบไม้สีทอง
สะกดภาษาไทยหรือภาษาอังกฤษคะ
อ่า อ่าเป็นภาษาอังกฤษก็ได้เป็นภาษาอังกฤษฮะสะกดเป็นภาษาอังกฤษครับใบไม้สีทองนะ
อ่า ใบไม้สีทอง
hotmail dot com นะครับ hotmail dot com
อ๋อ ค่ะอาจารย์คะก็ติดต่ออาจารย์ได้หมดเลยค่ะ
ได้ครับ
อาจารย์คะในส่วนของพื้นที่ของจังหวัดของอาจารย์จังหวัดนราธิวาสเนี่ยค่ะต้องบอกเลยว่าหลายคนที่เป็นลูกค้าในกรุงเทพมหานครเนี่ย
อืม ครับผมครับ ครับผม
ไม่กล้าลงไป
อ๋อครับ
อยากให้อาจารย์ช่วยประชาสัมพันธ์ในฐานะที่อาจารย์
อ๋อครับครับครับ
เป็นต้องบอกเป็นคนไทยคนหนึ่งเหมือนกัน
อ๋อครับก็ก็ถือว่า
อาจารย์ช่วยประชาสัมพันธ์ไปในพื้นที่ของอาจารย์เลยค่ะ
เป็นคำถามที่น่าดีใจมากนะฮะที่ถามคำนี้ออกมานะฮะ
ค่ะ
เพราะว่าคนห้าจังหวัดชายแดนภาคใต้ก็เป็นส่วนหนึ่งของประเทศไทยนั่นเองนะฮะ
ค่ะ
เรามีความรู้สึกว่าเรารักประเทศไทยเหมือนกันหมดนะฮะ
ค่ะ
เสร็จแล้ว ถ้าใครที่ไม่เคยไปภาคใต้ก็จะไม่ทราบว่าภาคใต้มีความสวยงามนะฮะ
ค่ะ
มีความเป็นมหัศจรรย์เป็นดินแดนที่อาจจะลึกลับหน่อยนะฮะแต่มีสิ่งที่ ทรัพยากรมากมายนะฮะ
ค่ะ
มากมายที่ที่รอให้ทุกคนได้ไปชื่นชมนะฮะ
ค่ะ
ถ้าท่านฟังเหตุการณ์ท่านก็จะรู้สึกกลัวนะฮะที่จะไป
ค่ะ
แต่ทราบไหมครับว่าเที่ยวบินทุกเที่ยวที่บินลงนราธิวาสเต็มทุกเที่ยวนะครับ
โอ้โห
ครับแล้วก็เป็นจังหวัดที่ห้าจังหวัดชายแดนเนี่ยอยู่ติดชายแดนกับประเทศมาเลเซียนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
เรามีนักท่องเที่ยวมาจากสิงคโปร์เนี่ยมาจากมาเลเซีย นะทุก ทุก หมายความว่าสิ้นสุดของสัปดาห์ทุกสัปดาห์ที่หาดใหญ่นี่เป็น
ค่ะ
เป็นตลาดท่องเที่ยวเหมือนกับว่าเป็นเป็นตลาดของต่างประเทศเลยทีเดียว
เป็น ทุกคนต้องมานะคะทุกสัปดาห์เป็นแหล่ง
ทุกคนต้องมาช้อปปิ้งที่หาดใหญ่นะครับโดยเฉพาะชาวสิงคโปร์มาเลเซียบรูไนนะเดี๋ยวนี้แถมชาวอินโดนีเซียก็เข้ามาร่ำเรียนหนังสือในหาดใหญ่แล้วนะครับตอนนี้
ค่ะ ค่ะ ก็เป็นช่วงวันหยุดนะคะนักท่องเที่ยวเข้ามา
ครับในช่วงวันหยุดนะท่านจะได้เห็นบรรยากาศนะฮะ
ค่ะ
แล้วบอกได้ว่าภาคใต้นั้นเป็นแหล่งท่องเที่ยวนะที่ดี
ค่ะ ค่ะ
ระดับโลกนะฮะหลายหลายที่นะครับ
อาจารย์คะอาจารย์พูดถึงการท่องเที่ยวแล้ว
ครับ
ถ้าสมมติว่าไปนราธิวาส
ครับ
จะไปหาใบไม้สีทองแต่อยากไปเที่ยวด้วยไปเที่ยวที่ไหนดี
โอเค อ๋อมีมีหลายแห่งนะฮะมี
อ๋อแนะนำเลยค่ะ
ครับนราธิวาสนี่มีมีวัฒนธรรมแล้วก็มี วิถีชีวิตนะฮะ
ค่ะ
ที่เป็นเป็นแบบชาวมลายูนะฮะชาวมลายูเทียบง่ายๆคือถ้าเราเห็นอินโดนีเซียนราธิวาสก็จะคล้ายละไม้คล้ายคลึงกันนะฮะ
ค่ะ
ไปนราธิวาสง่ายครับเดี๋ยวนี้บินจากดอนเมืองนะฮะก็แค่ สองพัน กว่าบาทนะฮะ
ค่ะ
ก็จะไปถึงสนามบินแอร์พอร์ตนราธิวาสนะครับ แล้วก็ไปโดยรถทัวร์ก็ได้นะฮะหรือท่านสะดวกที่จะไปแวะที่หาดใหญ่แล้วก็นั่งรถเข้าไปที่นราธิวาสก็ได้นะครับ
ค่ะ อืมสะดวกค่ะ
ไม่มีปัญหารับรองความปลอดภัยนะครับ
แล้วลองความปลอดภัยอาจารย์ค่ะอาจารย์พูดภาษามาลายูได้ไหมคะ
ได้ครับได้ครับ
ถ้าอย่างนั้นอาจารย์บอกว่าเราติดกับมาเลใช่ไหมนิดนึงมาเลเซีย
มาเลเซียครับนิดนึงนะครับ
อาจารย์พูดภาษามาลายูได้เลยค่ะประชาสัมพันธ์ให้มาเที่ยวมาซื้อของเลยค่ะ
อ๋อได้ครับเอา
เอาเลยค่ะอาจารย์ซื้อของอาจารย์เลยค่ะ
นะครับ
กล้องนี้เลยค่ะ
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ อามาลามาอาจารย์สมมาตรนะ Ini itu ใบไม้สีทอง panggil กรอบรูปใบไม้สีทองนะ Umur kita ni kenal belaka dah. Kata กรอบรูปใบไม้สีทองนี้เป็นที่รู้orang terkenal dari orang Malaysia, orang Brunei, orang Singapura ni
ค่ะ
mari beli di Hat Yai นะใบไม้สีทองni jadi barang kira barang last hok hok orang ภาคใต้ kita นะ
ค่ะ ค่ะ ขอบพระคุณค่ะอาจารย์คะคุณผู้ชมคะต้องบอกนะคะว่าเสน่ห์ของชาวจังหวัดนราธิวาสทุกคนนะคะที่มาพูดคุยกับเราพูดภาษามลายูได้
ครับ
นะคะภาษามลายูนี่แหละค่ะจะเป็นตัวเชื่อมให้เราในกับเพื่อนบ้าน
ครับ อ๋อครับ เอ่อใช่ พูดเมื่อพูดถึงภาษามลายูแล้วนะฮะก็ถือว่าเป็นโอกาสของเรานะในขณะที่เราจะเข้าไปสู่ตลาดเออี
ค่ะ เออีซี
ซี นะฮะ
ค่ะ
ภาษาจะช่วยให้เราได้ได้ได้เปิดตัวเข้าไปใน เอ อี ซี ได้ดีนะฮะคนที่พูดภาษามลายูมีประมาณเกือบครึ่งหนึ่งของในอาเซียนนะฮะ
อืมค่ะ
อันนี้ก็ถือว่าเป็นโอกาสของคนในสามจังหวัดนะฮะในสามจังหวัด
ค่ะ
โดยเฉพาะสามจังหวัดที่ปัตตานียะลานราธิวาสนะฮะซึ่งสามารถที่จะสื่อสารภาษามลายูได้ทันทีนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็สื่อความเข้าใจเขารู้เข้าใจสินค้าของเราได้ทันทีนะครับ
ค่ะ ค่ะอาจารย์นะ
อันนี้เป็นโอกาสนะฮะโอกาสของเราถ้าทุกคนได้ฉวยโอกาสในนี้นะครับ
โอกาสนะคะ คุณผู้ชม ใช่ค่ะคุณผู้ชมคะต้องบอกนะคะว่าโอทอปติดดาววันนี้นะคะรู้สึกดีใจและก็ภูมิใจมากค่ะไม่ว่าจะเป็นไทยพุทธไทยมุสลิมนะคะอาจารย์เราก็เป็นคนไทย
ครับเราอยู่ด้วยกันสองพี่น้องนะครับเราอยู่
สองพี่น้อง
ครับ
อยู่ในผืนแผ่นดินเดียวกันนะคะอยากให้รักกันไว้ค่ะที่สำคัญค่ะสินค้าดีๆของในพื้นที่ของห้าจังหวัดชายแดนภาคใต้นะคะอย่างวันนี้จังหวัดนราธิวาสใบไม้สีทองค่ะต้องบอกว่าเป็นหนึ่งเดียวในโลกก็ว่าได้อยากให้คุณผู้ชมทางบ้านนะคะช่วยกันสนับสนุนค่ะในคนไทยด้วยกันคนใต้ด้วยกันนะคะถ้ายังไม่กล้าลงไปในพื้นที่นะคะยังไงก็แล้วแต่ค่ะสามารถดูตาม Facebook เอ่ยหรือว่าลอง search Google ดูก็ได้ค่ะเมย์มั่นใจนะคะว่าจะเจอสินค้าของอาจารย์แน่นอนวันนี้ค่ะต้องขอบคุณอาจารย์เป็นอย่างสูงค่ะขอบพระคุณอาจารย์ค่ะ
ครับครับครับสวัสดีครับ
I love Otop เรามาชอบใช้ของไทย ทั้งจะปั้นทอมือสลักไม้ วัฒนธรรมไทยก็มากมีของดีๆ เอกลักษณ์ที่ไม่
คุณผู้ชมครับเป็นยังไงกันบ้างคะกับโอทอปติดดาวเทปพิเศษของเราค่ะวันนี้เราอยู่ที่เมืองทองธานีแน่นอนค่ะหลายคนบอกว่าอาจจะยังไม่เคยมาและสินค้าของสปตนะคะทางรายการของเราอยากจะแนะนำค่ะว่าห้ามพลาดทีเดียวและวันนี้นะคะทางรายการของเราหมดเวลาแล้วคุณผู้ชมสามารถติดตามรายการของเราได้ค่ะทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์หนึ่งทุ่มถึงสองทุ่มค่ะวันนี้ทางรายการลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
ไกลหรอกนะ ภูมิปัญญาสินค้าไทย I love Otop I love Otop ช่วยกันช็อปช่วยชิม ช่วยใช้ ไม่แพ้ใครหรอกนะ ไม่ต้องมองที่ไหนไกล I love Otop I love Otop เรามาชอบใช้ของไทย